เหตุการณ์แรกเลยก็ต้องย้อนไปนะครับเมื่อเหตุการณ์แผ่นดินไหว
อ่า
ภาวะผู้นำของรัฐบาล
ค่ะ
ความรวดเร็วความคล่องตัวเนี่ยประชาชนช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
รัฐบาลก็มอบพื้นที่หรือบทบาทเป็นกลายเป็นบทบาทระดับท้องถิ่นหรือกทม
อืม
ปภ.ควรจะเป็นแม่งานหลักซึ่งเป็นนกลไกของรัฐบาลเนี่ยช้าเกินไป
อืม
นะครับนายกเหมือนฟอร์มจะดีนะที่ไปไล่ต้อนถามกสทช.ถามปภ.เรื่อง SMS อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ทำอะไร ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยระบบเชือดไก่ให้ลิงดูต้องเกิดขึ้นนั่นคือประการที่หนึ่งมันต้องมีคนรับผิดชอบเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์ตึกถล่มใช่ไหมควรจะมีคนรับผิดชอบแล้ว
ใช่ คนใช่นะฮะสอง ภายใน1สัปดาห์เกิดเหตุการณ์หวดโลกอย่างรุนแรง
อ่า
นะครับก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมครับคือพยายาม
ภาษี
reset ระบบกติกาใหม่ของตัวเองเนี่ย ตี 3ของคืนวันที่3พฤหัสนะครับเช้าวันที่4วันศุกร์ควรจะเร่งรัดอะไรทำอย่างให้เห็นเร็วขึ้นเพื่อนบ้านภูมิภาคลอเรนซ์วองสิงคโปร์อันวาอิบราฮิมมาเลเซียแม้กระทั่งเวียดนามหรือกัมพูชาเนี่ยเขาส่งสารในเชิงรุกว่าหรือส่งสารให้กับคนในประเทศตัวเองเนี่ยว่าประเทศจะดำรงปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ของเราศุกร์ วันราชการทำงานไม่มีเงียบ
อ๋อวันนั้นวันหยุดต่อเนื่อง3 วัน
เสาร์อาทิตย์จันทร์
อ่า
วันอังคารเล่าช้าชาวบ้านสตาร์ทช้าไป4วันเนี่ย
อืม
มันทำให้ความรู้สึกของผู้คนเนี่ยเกลี้ยกล่อมขึ้นอย่างรุนแรง ประการที่3พอมาเรื่องที่จำได้ใช่ไหมครับเรื่องการชิงเหลี่ยมชิงไหวเรื่องญัตติ ของพรรคฝ่ายค้านกับพรรครัฐบาลเนี่ย
อ๋อจะเลื่อนไม่เลื่อนจะเอาแผ่นดินไหวมาก่อนเลื่อนอะไรเนี่ยอ่า
จะเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเขาพลาดละเรื่องการจัดลำดับความสำคัญก่อนหลัง
อ่า ค่ะ อืม
นะครับจนกระทั่งมาวันเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับว่าทำไมม็อบหรือการรวมตัวอะไรต่างๆเนี่ยเอาละหลายคนก็บอกว่าเนี่ยกลุ่มคุณจตุพรกลุ่มขาเก่าโจทย์เก่าอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
ว่ากันไปอันนั้นจัดไว้กลุ่มหนึ่งนะแต่กลุ่มหนึ่งที่สังคมให้ความเคารพและประมาทไม่ได้คุณต้องหันมามองและกลุ่มองค์กรทางศาสนา
ค่ะ อืม
ซึ่งเขามีพื้นที่ระยะห่างไม่พยายามมาข้องแวะเกี่ยวกับการรณรงค์หรือแคมเปญทางการเมือง2นะฮะกลุ่มราชบัณฑิต
อืม
นะฮะคุณนารากรก็รู้ว่าราชบัณฑิตเนี่ยวงวิชาการและได้รับการยอมรับเคารพอย่างสูงและคราวนี้เขาออกเป็นมติทั้งหมดเลยว่าไม่เห็นด้วยมันจะทำลายสังคมอย่างไร1
ค่ะ
2 3 4เนี่ยดังนั้นบุคคลหรือกลุ่มคณะองค์กรที่มีต้นทุนทางจิตใจทางความเชื่อของผู้คนมากมากมหาศาลอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่เขาจะต้องเฮ้ยถ้ายังทู่ซีดึงดันไปต่อเนี่ยนะฮะโอกาสเป็นศูนย์และประการต่อมาปัจจัยภายในรัฐบาลเอง พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเอาเข้าจริงนะที่บอกให้ไปศึกษาแล้วก่อนเนี่ยแต่ถ้าไปรีดคำตอบสุดท้ายจากเขาอ่ะ เขาก็ต้องคว่ำเขา แล้วบอกอาจจะพูดอย่างเท่ๆท่านนายกครับท่านไปแถลงถอยยังมีฟอร์มดีกว่า
อืม
นะฮะให้ท่านถอยยังมีฟอร์มพูดด้วยตัวเองเลื่อนกันไปก่อนเนี่ยแต่ผมถามเลยนะว่าหรือจี้เป้าไปเลยว่าคำตอบสุดท้ายพรบนี้จะไปแล้วไม่